จักระศูนย์พลังงาน 7 จุด ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเรา ถ้าจักระสมดุลเราจะรักตัวเองเข้าใจชีวิต เชื่อมต่อกับจักรวาล แต่ถ้าไม่สมดุลเราเจ็บป่วย สับสน ขาดพลังใจ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับจักระทั้ง 7 ในแบบที่เข้าใจง่าย พร้อมเชื่อมกับจิตวิญญาณของคุณ จักระที่ 1 สีแดง รูทจักระหรือจักระราก อยู่บริเวณโคนของกระดูกสันหลัง ถ้าจักระนี้ไม่สมดุล มันจะสะท้อนถึงความกลัว ความไม่มั่นคง ลองถามตัวคุณสิว่า คุณรู้สึกมั่นคงในโลกนี้หรือไม่ หรือคุณยังมีความกลัวอยู่ ถ้าคุณรู้สึกหวาดกลัว นั่นอาจจะหมายถึงว่าจักระที่หนึ่งของคุณยังไม่สมดุล และถ้ามันสมดุลมันจะเป็นยังไง จะไม่มีแม้กระทั่งความกลัว ไม่มั่นคง แต่มันจะกลายเป็นความมั่นคงที่หนักแน่น จักระที่สองตรงสะโพกหรือใต้สะดือ ตำแหน่งของความคิดสร้างสรรค์ ความรู้สึก ความสุข และความสัมพันธ์ ถ้ามันไม่สมดุล คุณจะรู้สึกไม่มีพลัง ไม่ว่าจะเป็นในความคิดสร้างสรรค์และความรู้สึก แต่ถ้ามันสมดุล พลังนี้จะช่วยให้คุณรับมือได้กับทุกสถานการณ์ คุณจะมีแรงใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ วันนี้คุณลองถามตัวเองสิว่า คุณรู้สึกขาดแรงบันดาลใจหรือเปล่า ถ้าใช่ นั่นก็แสดงว่าจักระของคุณยังไม่สมดุล จักระที่ 3 สีเหลือง พลังใจที่สำคัญมาก จักระนี้อยู่ในตำแหน่งลิ้นปี่ จักระที่ 3 นั้นทำหน้าที่เหมือนศูนย์กลางของอำนาจ พลัง เสรีภาพและทางเลือก ถ้ามันไม่สมดุล คุณจะรู้สึกขาดความมั่นใจ กลัวการถูกควบคุม และรู้สึกว่าไม่มีเสรีภาพในตัวเอง ไม่เป็นตัวของตัวเอง ลองถามตัวคุณสิว่า วันนี้คุณรู้สึกขาดความมั่นใจ หรือรู้สึกว่าไม่มีเสรีภาพหรือเปล่า จักระที่ 4สำคัญมากเลยนะคะ จักระนี้คือจักระหัวใจ อยู่บริเวณกลางหน้าอกเป็นสีเขียว จักระนี้แสดงถึงความรัก ความเมตตา และความห่วงใย และเป็นจักระที่จะทำให้คุณนั้นรักตัวเองและเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น จักระนี้ยังใช้ในการเชื่อมต่อใจกับ Higher Self หรือตัวตนข้างในของคุณ ถ้ามันไม่สมดุล คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่รักตัวเอง หรือคุณยังรักตัวเองไม่มากพอ และยังไม่เปิดใจให้กับใครต่อใคร ปิดกั้นหัวใจของคุณอยู่หรือเปล่า และถ้ามันสมดุล คุณจะมีความรักที่ไร้เงื่อนไขและมีเมตตา จักระที่ 5 ตำแหน่งลำคอ สี ฟ้า ถ้ามันสมดุล คุณจะกล้าพูดไม่ปิดบัง และคุณจะพูดความจริง ตำแหน่งนี้ถือเป็นตำแหน่งที่ทรงพลังมากสำหรับการพูด แต่ถ้ามันไม่สมดุล คุณจะไม่กล้าพูด ปิดบัง เสียงภายในใจของคุณ วันนี้คุณลองถามใจตัวเองนะคะ ว่าคุณกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูดแล้วหรือยัง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยกล้าที่จะพูด ก็แสดงว่าจักระนี้ยังไม่สมดุลค่ะ จักระที่ 6 ตาที่ 3 ตำแหน่ง กลางหน้าผากหรือระหว่างคิ้ว ตาแห่งการมองเห็นความจริง สัญชาตญาณและการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สามารถให้เรารับรู้ความจริงได้ ทำให้เราเชื่อในตัวเอง ถ้ามันไม่สมดุล คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง เพราะตาที่ 3 นั้นคือสัญชาตญาณอันแรงกล้า และการรับรู้ถึงความจริงถึงแก่นแท้ คุณลองกลับไปถามตัวเองสิว่า คุณยังรู้สึกสับสนและไม่เชื่อในตัวเองอยู่หรือไม่ จักระสุดท้ายนะคะ คือจักระที่ 7 ค่ะ คาวจักระหรือจักระมงกุฎ ตำแหน่งกระหม่อมค่ะ หรือยอดศีรษะ ศูนย์กลางของการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและพลังจากจักรวาล จักระนี้จะเกี่ยวข้องกับการเปิดรับปัญญาสูงสุด ความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต การเชื่อมต่อกับสิ่งที่อยู่เหนือความเป็นตัวตนทางกายภาพ ถ้าตำแหน่งนี้ของคุณไม่สมดุล คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับคำตอบจากจักรวาล หรือการตัดขาดจากทางจิต หรือรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลสักเท่าไหร่ คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวไร้ค่า และรู้สึกเหงาอยู่ข้างในใจ นั่นแหละค่ะ แสดงว่ามันยังไม่สมดุล ถ้ามันสมดุล คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่ภายในโลกนี้ และคุณจะเป็นส่วนหนึ่งกับจักรวาล จักระมีแค่ 7 จุดหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ มันมีมากกว่า 7 แล้วมีมากกว่านี้ไหม มีค่ะ 8 ถึง 12 จักระ ซึ่งเป็นจักระระดับจักรวาล แต่เรานั้นอยากให้คุณเริ่มจาก 7 จุดนี้ก่อนค่ะ เมื่อไหร่นั้นที่ 7 จุดนั้นตื่นขึ้น และการติดต่อกับดวงจิตสูงนั้นจะไม่ยากอีกต่อไป นอกจากนั้นร่างกายของคุณก็จะสมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราจะปรับสมดุลให้ทั้ง 7 จักระนั้น balance ได้ยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนเป็นผู้ตื่นรู้ในจิตวิญญาณค่ะ ขอบคุณค่ะ